ยินดีต้อนรับสู่ SK Auto ช่องที่นำเสนอการวิเคราะห์อย่างละเอียดและครบถ้วนเกี่ยวกับยานพาหนะ เครื่องบินและเทคโนโลยีล้ำสมัยวันนี้เราจะพูดถึงเครื่องบินรบ RTAF-5 2026 เครื่องบินรบมัลติฟังก์ชันรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพอากาศไทยและพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ เครื่องบินรุ่นนี้รวมประสิทธิภาพสูง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลายทำให้เป็นตัวเลือกที่เชื่อถือได้สำหรับการป้องกันทางอากาศ การโจมตีเป้าหมายและภารกิจลาดตระเวน RTAF-5 2026 เป็นการพัฒนาที่สำคัญจากรุ่นก่อนหน้านี้ ให้ระยะปฏิบัติการที่มากขึ้นความแม่นยำสูง และความยืดหยุ่นในการต่อสู้ RTAF-5 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ทูโบแฟนสมรรถนะสูง สามารถทำความเร็วเหนือเสียงและรักษาประสิทธิภาพการบินที่ยอดเยี่ยมในขณะทำการบินที่ซับซ้อน การออกแบบอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงช่วยให้เครื่องบินมีความมั่นคงและคล่องตัว สามารถทำการเลี้ยวอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนระดับความสูงทันทีและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว โครงสร้างน้ำหนักเบาที่สร้างจากวัสดุผสมและโลหะผสมมีความทนทานสูงและลดสัญญาณเรดาร์ทำให้เครื่องบินสามารถปฏิบัติการแบบล่องหนได้มากขึ้น ห้องนักบินของ RTAF-5 2026 เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบและมีหน้าจอมัลติฟังก์ชันความละเอียดสูง แสดงข้อมูลสำคัญทั้งหมดแบบเรียลไทม์ ระบบ อาวีโอนิก ประกอบด้วยเรดาร์ขั้นสูง เซ็นเซอร์อินฟราเรด แอร์ละออปฏิคออิเล็กทรอนิกส์เพิ่มความรับรู้ต่อสภาพแวดล้อม ช่วยให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกันได้ อินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายทำให้ผู้บังคับการควบคุมเครื่องบินได้เต็มประสิทธิภาพแม้ในสถานการณ์รบที่เข้มข้น ในด้านอาวุธ RTAF-5 2026 มีความยืดหยุ่นสูงสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและอากาศสู่พื้นระยะสั้นถึงกลาง ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และอาวุธความแม่นยำสูงนอกจากนี้ยังมีปืนขนาดเหมาะสมสำหรับการต่อสู้ระยะไกล มีจุดติดตั้งอาวุธหอลายจุดใต้ปีกและลำตัว สามารถบรรทุกน้ำหนักอาวุธได้มากโดยไม่ลดประสิทธิภาพการบินหรือความคล่องตัว ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ RTAF-5 2026 มีความล้ำสมัยช่วยตรวจจับภัยคุกคามป้องกันเรดาร์ศัตรูและปล่อยมาตรการต่อต้านอัตโนมัติทำให้เครื่องบินมีความปลอดภัยสูงขึ้นและผู้บังคับการสามารถมุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มที่ เครื่องบินยังมีระบบการเชื่อมต่อที่สามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายบัญชาการและควบคุม แชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินอื่น หน่วยพื้นดินและเรือรบเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจร่วมกัน ระยะปฏิบัติการของ RTAF-5 2026 ได้รับการปรับปรุงด้วยถังเชื้อเพลิงภายในขนาดใหญ่และสามารถเติมเชื้อเพลิงในอากาศได้ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจระยะไกลและลาดตระเวนได้นานโดยไม่ต้องลงจอดบ่อย ความสามารถในการลงจอดบนรันเวย์สั้นหรือชั่วคราวยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ สามารถเคลื่อนย้ายและตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว การออกแบบของ RTAF-5 2026 ให้ความสำคัญกับการบำรุงรักษาที่ง่าย และค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่ำ การตรวจสอบและซ่อมบำรุงหลายขั้นตอนสามารถทำได้โดยทีมงานขนาดเล็กด้วยเครื่องมือพื้นฐาน ทำให้เครื่องบินมีความพร้อมสูงโดยไม่ลดประสิทธิภาพหรือความปลอดภัย RTAF-5 2026 เป็นสมดุลที่เหมาะสมระหว่างเทคโนโลยี ประสิทธิภาพและความคุ้มค่าสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย เช่นป้องกันทางอากาศโจมตีเป้าหมาย ภาคพื้นลาดตระเวน และสนับสนุนการปฏิบัติการร่วมความเร็วระยะปฏิบัติการอาวุธที่หลากหลาย และระบบป้องกันอัตโนมัติทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่เชื่อถือได้และปรับตัวได้ดีที่สุดสำหรับการปฏิบัติการสมัยใหม่ หากคุณสนใจการวิเคราะห์นี้และต้องการติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องบินรบ ยานพาหนะทางทหารและนวัตกรรมเทคโนโลยีอื่นๆ อย่าลืมสมัครสมาชิกช่อง SK Auto และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิว